ครับผมก็มาบอกต่อนะครับของดีบอกต่อนะครับมาบอกเครื่องปริ้นของ Brother นั่นเองนะครับว่ามันดียังไงซึ่งทุกคนคงทราบดีนะครับว่าตอนนี้เครื่องปริ้นของ Brother น่าจะเป็นเครื่องปริ้นที่ดีที่สุดครับ
ค่ะวันนี้อีเวนต์เราเตรียมเพลงมาด้วยอะไรอย่างงี้
ครับผมก็เตรียม เพลงที่รู้สึกว่าตัวเองร้องง่ายมาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่ได้ออกมาร้องเพลงนานนะครับก็ตื่นเต้นมากนะครับใช่ครับเพลงยิ่งรักยิ่งเจ็บ
ค่ะโอเคเดี๋ยวไปเรื่องงานตัวเองบ้างตอนนี้เห็นเปิดกล้องสงครามดอกไม้ไปแล้ว
ครับ ใช่ครับก็ตอนนี้เราปิดกล้องเรื่องเธอเขาเงาแค้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่เล่นกับพี่อ้อมพิยดานะครับปิดเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังเข้าสู่ช่วงของสงครามดอกไม้ที่เล่นกับพี่ลูกเกดนะครับพี่ลูกเกดเมทินีครับใช่ครับ
คือตอนนี้ถ่ายทำเป็นเพิ่งเริ่มเลยใช่ไหม
เพิ่งเริ่มได้6คิว6วันเองครับใช่ครับเริ่มมาได้แบบ 10% เองครับ
แล้วอย่างนี้เรามีแผนที่จะได้เห็นประมาณช่วงไหน
ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูตารางการ on air อีกทีนึงนะครับไม่แน่ใจด้วยซ้ำนะครับว่าสงครามดอกไม้จะออกมาให้ได้ดูก่อนเธอเขาเงาแค้นหรือเปล่าด้วยนะครับเดี๋ยวต้องไปดูตารางการ on air อีกทีนึงนะครับ
ล่าสุดเนี่ยเห็นไปเรียนขับรถด้วย
ใช่ครับ พอดีว่า น้องที่อยู่ด้วยกันนะครับที่คอยขับรถให้พอดีน้องต้องถูกแม่เรียกกลับตัวไปทำงานที่บ้านแล้วนะครับเพราะน้องมีธุรกิจของตัวเองนะครับก็เลยรู้สึกว่าถ้ายังต้องคอยหาคนมาคอยขับรถให้เราเนี่ย เราจะเหนื่อยมากๆแล้วก็ลำบากมากๆอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าโอเครอบนี้เราคงต้องมีวิชาติดตัวไว้บ้างแล้วล่ะเพราะว่าเผื่อเวลามันเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเนี่ยเราจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้ในเรื่องการขับรถครับก็เลยโอเค ไปเอาใบขับขี่กันหน่อยครับ
ตอนนี้ก็จะทำใบขับขี่แล้วตอน
ใช่ครับเดี๋ยวต้องทำใบขับขี่ก่อนเพราะว่าคุณพ่อถ้าไม่มีใบขับขี่เนี่ยเขาไม่ให้อยู่หลังพวงมาลัยแน่นอนครับ
ตอนนี้แอบซื้อรถหรือยังยังไม่ได้ซื้อยังมีแฟน
ซื้อแล้วฮะ
ซื้อแล้ว
ใช่ฮะ ราคารถดีมากๆครับผม 270,000 บาทเอ๊เป็นไงรถผมเอง เปล่าครับคือคุณพ่อยังไม่ให้อนุญาตใช้รถ อะไรเลยนะครับรถที่เลือกคือคุณพ่อต้องเลือกให้ซึ่งก็จะเป็นรถที่เก่าๆหน่อยมือสองธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับมาให้เราฝึกขับให้เก่งก่อนครับใช่ครับ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าลูกคนแรกของผมจะเป็นใครครับ
ช่วงนี้แบบมีกิจกรรมทำอะไรอย่างอื่นไหมคะอย่างเช่นแบบเห็นเซิร์ฟสเก็ตอะไรอย่างงี้ด้วย
อ๋อใช่ครับก็คือผมเห็นมันฮิตกันมากๆเลยนะครับแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเคยเปิดใจอยากลองเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับแต่ว่ามันยากมากนะครับสำหรับสเก็ตบอร์ดพอมาตอนนี้เขาบอกว่าเซิร์ฟสเก็ตมันเล่นง่ายกว่าเราก็เลยเอ้ยถ้ามันง่ายกว่าเราก็ต้องเล่นได้แล้วล่ะอะไรเงี้ยนะครับก็เลยไปลองเล่นดูแล้วก็โชคดีมากไปถ่ายรายการของพี่ดูสัญญานะครับคือรายการตามสัญญานั่นแหละครับเขาให้ผมไปเรียนกับคนที่เขาเป็นแบบเป็นแชมป์เลยอะไรเงี้ยครับผมเลยได้พื้นฐานมาได้วิธีการเล่นเริ่มมาอะไรเงี้ยครับพอเริ่มปุ๊บเนี่ยมันก็พอเล่นได้ก็เลยติดเลยตอนนี้ครับเล่นกับพี่เวฟอะไรเงี้ยครับพี่นิววี่ครับ ครับ
แล้วนอกจากผลงานละครเราจะมีผลงานอย่างอื่นให้แฟนๆ
ก็ตอนนี้มีสงครามดอกไม้กับเธอเขาเงาแค้นที่รอ on air ในปีนี้นะครับแล้วก็มี Golden Song นะครับที่กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ อาจจะมีผลงานตามเข้ามาอีกนะครับแต่ว่าก็ต้องรอลุ้นกันไปนะครับว่าจะเป็นอะไรครับ
ผลงานเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมขอปิดไว้ก่อนนะครับ
แต่คืออาจจะมีแน่ๆหรือก็ไม่รู้
ครับยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับใช่ครับ
อ๋อยังไม่แน่ใจ แล้วมีคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ plan คอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้
ก็ตอนนี้มี Love Out Loud ใช่ไหมครับที่เปิดตัวไปแล้วนะครับส่วนจะมีคอนเสิร์ตอะไรอีกเนี่ย รอติดตามกันไปครับ
เดี๋ยวให้ฝากผลงานอะไร
ครับผมก็ขอฝากผลงานนะครับตอนนี้มีละคร2เรื่องนะครับผมเธอเขาเงาแค้นกับสงครามดอกไม้นะครับไงฝากด้วยนะครับทางช่อง GMM 25นะครับแล้วก็มีรายการ The Golden Song นะครับซึ่งตอนนี้นี่น่าจะไปถึงรอบใกล้ที่จะเข้าสู่รอบเขาเรียกว่าอะไรนะรอบ semi-final แล้วนะครับก็ใกล้ที่จะรู้แล้วว่าใครจะเป็นแชมป์คนที่3ของรายการนะครับไงฝากด้วยสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ ผลงานอื่นๆอีกใน GMMTV ติดตามได้เลยครับ
คริสจ๋าพี่ขอถามถึงงานวันนี้หน่อยมีความผูกพันกับ
ครับผม
Brother ยังไงบ้างตั้งแต่เด็ก
คือจริงๆต้องบอกเลยนะครับว่าเครื่องปริ้น เป็นสิ่งที่ต้องอยู่กับเด็กๆที่ยังเรียนอยู่อย่างแน่นอนเราต้องเจอเราต้องปริ้นส่งอาจารย์งานรายงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งดีมากๆเลยที่ผมมีโอกาสได้ลองใช้เครื่องปริ้นของ Brother ดูนะครับคือปริ้นเร็วจริงๆอะครับแล้วเรื่องสีนี่คือไม่ต้องพูดถึงคือผมรู้สึกว่ามันโอเคแล้วเรื่องสีผมพอใจมากๆแต่ผมมาเป็นคนใจร้อนไงเวลาไปเครื่องปริ้นตามร้านถ่ายเอกสารน่ะแล้วมันไม่ใช่เครื่องปริ้นที่เราซื้อเองอ่ะเราจะเริ่มหงุดหงิดแล้วมันแบบแต๊ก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 มันช้าอะไรเงี้ยครับแต่อยากให้ลองเครื่องปริ้นของ Brother ดูนะครับไหลลื่นพรืดเลยครับ
วันนี้ได้มีการแบบแชร์ประสบการณ์กับพี่เอสแล้วก็พี่บ้านสามเป็นไงบ้าง
โหดีมากๆเลยครับขอบคุณที่พาผมมาเจอเขาเพราะว่าผมกำลังศึกษาเรื่องการทำคอนเทนต์เรื่องการทำ YouTube ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีช่องนะครับแต่ศึกษาไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับซึ่งเขาสองคนถือว่าเป็นแนวหน้าเลยนะครับยิ่งพี่เอสนี่ผมดูที่เขาไปเป็นวิทยากรตามมหาวิทยาลัยหรืออะไรอย่างนี้เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากๆนะครับที่วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Brother นะครับแล้วก็ได้มาเจอกับพี่ๆที่เราก็ติดตามเขาอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับขอบคุณมากครับ
ยูทูบของเราก็อาจจะเร็วๆนี้เนาะ
ครับไม่แน่ใจเลยครับแต่จะพยายาม ขอมั่นใจตัวเองก่อนว่าเราสามารถทำ YouTube ได้จริงๆครับผมค่อยว่ากันครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม